ไม่หยังอีกโอ้ย
อย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบ
แต่เทียบเพิ่นรักเบิ่งบ่ตกคันว่าจังซั่นปลาปลาดุกนี่
มาเบิ่งปลา ปลาดุกน้อย
ขันเขาบ่มาเอา
เอา
แม่พี่
ก็ตาย
สิ
น้องปลาดุกน้อย
ถิ่มเนาะ พี่น้องเอ้ย
เอาสิยา
เอาเทลงพี่น้องเอ้ยพ่นปลาดุกน้อยโอ้ยปลาเข็งน้อยครับพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนสาดนับเป็นล้านๆตัวเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ะอันละมองค่อยปูล่ะ
มาหาปลาขอนน้ำกันเด้อ
ลาปูไป
โอ้มีตู้ก็ได้ใส่ส่งกับอีบูดเข้ากันเถอะวะ ไม่หยังอีกโอ้ย เอา
จ้าแม่น้องไอ้ใกล้ตัวแม่น้องไอ้บ่ลง
เอาพี่น้องบ้านนี้
แม่ยาสิลงก้อนหมู
มาเด้อครับแฟนครับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้สายปลาสายปลาพี่น้อง
เสียใจยาละบ่ลงก้อนหมูแล้ว
เอา หมู่บ้านเจ้าของหน้าเพิ่นว่า อันสู้ได้หลายบ่ปลาปะนะเอา
อย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบ
แต่เทียบเพิ่นรักเบิ่งบ่ตกคันว่าจังซั่น
คุณน่ะ วุ้น
ปล
มาเบิ่ง
ปลาที่นั่นน่ะ
าปลาดุก
ทั้งหลาย
เฮ้ยเฮ้ยพี่น้อง
พวกน่ะ
น้องเอ้ย
ปลาดุกพวกน่ะปลาเข็ง
เฮ้ยเอามาเนี่ยใส่อะ
เอานี่แนวตัก
เอาไม่ยาเอาป้าเอาตับพี่
แนวตักสวย เอ็น
เฮ้ย
ไม่อย่าเปิดแต่พี่น้อง
นั่นน่ะเคี้ยใส่อ่ะ
พวกน่ะ
โอ้พี่น้อง
ดีบ่
มาปุ้ยมาเบิ่งนี่แน่
ดีแต่ว่า
เดี๋ยวได้บ่เบิ่งบ่แล้วดอกพี่น้อง
มาเบิ่งนี่แน่
นะ
โอ้ยเอาทางพี่ก็มีหินนี่เพียเพีย
ไปคุยเหยียบเด้อ
หลายมา
เพีย
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยว
ปาด
ค่อยไปค่อยไป
มาเบิ่งมาเบิ่ง่
แม ม
ป้า
พุ่นอ่ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเด้อพุ่นอ่ะ
ปาดนับเป็นล้านๆตัวเลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย
พุ่นอ่ะโอ้ย
ปาดปลาดุกแหม่
ปลาดุกน้อยพี่น้อง
ยาเหยียบ
นี่แม่เนาะตักแม่ไอ้กิด
จังไดมาบาดเอามือก็ได้ดอก
เหยียบมองไหน ไปทางไหนเฮา
เนี่ยเห็นหลายเห็นหมุนมาแล้วอสม
เห็นเอามาเอาหมองไหลกันเถอะ
ปา ดเบิ่งนี่
เอาให้หมดเด้อเพราะว่ามันอัน
เอาน้ำกันกันเถอะ เนี่ย
เฮาบ่เอาหมดบ่ได้
พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันอันนั้นเด้
เอา เพิ่นบ่เอาน้ำมันในหมุนมาหาหมู่น่ะนี่
บ่มีผู้เอานำเนาะ
เอ้ยพี่น้องก็อ่อนซ้อนซาดแต่
ปุ้ยอย่าเหยียบเด้อทางหลัง
กองจุ่มกลุ่มอยู่พี่น้อง
พวกน่ะพวกน่ะ
โอ้ยอย่าเหยียบเด้อผลมันอยู่สูง
บ้าหมกใส่ใบตองสาดพี่น้องเอ้ย
ปื๊ดปลาดุกน้อย
ขันเฮาบ่มาเอา
เอา
แม่พี่
ก็ตาย
สิ
น้องปลาดุกน้อย
ถิ่มเนาะ พี่น้องเอ้ย
เอาสิยา
เอาเลย
เอาใด
ไปสิไปเอาอัน
เจ้าหยัง
อาสาไปเอาไปตองสัตว์ให้
เอา ไม่อยากเสียไป
เอาว่าในเหลียวอยู่อย่างน้ำใบตองสาดแล้ว
บ่แล้วพุ่นละ แล้วพุ่นละ
สิมกสู้กิน
เอาปลา แล้วพุ่นละปลา
น้อยตัวหน่อยๆมันจะมาตายก่อนสิขันเอาไปปล่อยก็ได้ เนี่ย
ปล่อยน้ำกินน้ำก็ได้ดอกหลายปานนี้กินมาหมดดอกมันมีแต่บวกเดียวอ้อมขาอ้อมเอวแม่นหมดได้พี่น้องเอ้ย
แม่น ตัวนั้นมันสิฮอด เอาเปล่าไปปล่อยหน่อยๆ
ครับน้ำผู้ใดบูมาเป็นหูอูดอยู่พี่น้องนี่
จ้ะ ผู้ใดจังเอาลงมาเห็นล่ะฮะ
จัก
แม่มันกินนี่แหละ
มันอยู่กลางอันงั้นหน้าเป็นยะบัดนี้มันขอนอยู่กลางกันหน้าเด้บ่ขอน
แม่มันกินนั่น
เอาไปเลี้ยวมาทุกหนทางบ่แม่นว่าเล่นโบกเล่นไพ่เด้อพี่น้องก็เอาปลาขอนอย่างเดียวนี่บ่ได้หัวส่งศพลบอยู่บ่ได้เอาแล้วหมู่เจ้าอึดหม่องเล่นติไปเล่นในป่าเขาบ่สิว่าเนาะ
เอาหยา แก่อยู่เด้ อยู่ปุ่นอยู่แก่อยู่เด้โอ้มัน
เอา
พี่
หน่อย
ปล
น้องยากับพ่อ
คักแถม
าดน้อยซ้ำเส้น
เอาให้น้อยแหม่
แม่มันไปใส่หน่อย
เอาให้หมดเด้อเอาให้หมดแม่มันไปทางไหนบ่ได้
แม่มันอยู่ในสาพุ่นน่ะ
เอาให้หมด
เอาปฏิว่าแม่มันเจ็บอยู่นี่ล่ะปฏิว่าได้ติ ปลา
มันน้อยแหม่จะ
ด
หน่อยได้หน่อยดี
ปล่อย
ซ้ำเส้นยานี่ใครอยู่เอิ้นผู้ใดลงมาพ้อเลยฮะ
เปล่าเอาไปปล่อย เอาสิไอ้ปุ้ย
ผู้ใดจังมาพอ
เอาจั่งใด
แม่มสินนี่ล่ะ แม่มสินมันมีน้ำอยู่ตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกจี
มื้อ
ก็เลย
พี่น้ำ
นี้มันบก
เอิ้นอันหมูยามา
คอยบกลงมา
มันบกก่อน
คอยบกลงมาก่อน
เอา
มันกันใจบกก่อนเห็นปะ
งาน ใหญ่แม่น้องไอ้กระบกแล้วเด้แต่มันสิไปขอนอยู่ไสซั่น
เอาอันเป็นจั่งใดก็โกเฮ็ดกวง
เอาสิเด้อ
บ่เห็นกวางบ่ทันหอน
ปุ้ย
เอาจั่งใด
ข่อยสิไปเอาน้ำมาใส่ไว้
เออมันจังบ่ตาย
ไป
ยันมันตาย
ไป
เอาถังมาอีก
เห็นกวาง
ไม่ตู้คือกำแฮงแต่
บ่ปลาดุกน้อยบ่เป็นหยัง
แม่นบ่อ๋อถือกันเนาะคันว่าซั่นเนาะ
ตัวน้อย หนึ่ง
มึงก็
มันตัวน้อย
มันเดียนสวดๆ
ยังไม่ใหญ่ดอกท่านมีผิดมีไฟ
อยู่แก่พุ่นไปเบิ่งไป
ใส่
พุ่น
บ่
พี่น้องมันไต่มาเห็นบ่มีตู้พี่
เอาสิไรเขามาเกี่ยวให้โอ้แม่นอีหลี
นั่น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  นั่นนั่น
เพีย ไปเกี่ยวได้สูติ นี่
เออมันเบือนมาตัวถีบเลย
นั่นจังไดรถเพิ่นก็ต้องลงอยู่ดี
บ่ลงแล้วบ่ลงกันเกี่ยวเออบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
แม่น บ่ได้ย่องมุนดอกเด้อ
แก่เดียวนึงดอก
อ่อน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ปลาขอนครับปลาขอมหรือว่าอาฟีจนมุมครับพี่น้องมื้อนี้หรือว่าปลาบ่มีหม่องไปครับน้ำบกหีจากพี่น้อง ภาษาไทยเพิ่นว่าอาฟีจนมุมเพิ่นว่าแจมภาษาอังกฤษ
เอาก็ตายอยู่กลางหน้านี่ล่ะพี่น้อง
อ้าวพวกน่ะดินซั่วๆถึกน้ำโอ้ยปันบุญภาวะซะเนาะเพิ่นนี่ถึกน้ำเราดินสวดสวดอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าวเทลงพี่น้องเอ้ยพวนปลาดุกน้อยโอ้ยปลาเข็งน้อยครับพี่น้องโอ้อ่อนซ้อนสาดนับเป็นล้านๆตัวเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
อ้าวก็สิมีแห้งขี้งเนาะถึกน้ำจวกลงหั่นนี่
แห้งเสีย
เฮ้ยดินทางก้นไม่พุ่นก็มี
ไหนล่ะ
เอาผู้ใดมาเห็นห้างนกเจ้าไว้นี่พี่น้องเอ้ย
บ่ดอก
นี่หนห้างนกเจ้าหิน หมดไปคือดินสวดๆเสียงมันดินอยู่ทางใด
น้องถนอมสิได้ยิน
บ่ได้ยินดอกเราว่าสู้ได้หลายบ่บวกนั่นพะนะ
ซื้อได้หลายปานใดติ
สู้ได้หลายปานใดบวกนั่นพะ
หมกไม่กินได้เด้อติ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสู่หมอกสู่บอลครับบ่แม่นซีเวสไฮโลบ่แม่นปอกเด้งเด้อพี่น้องเอ้ยเอาปลาขอนเอาปลาขอนครับนี่
เจ้าบ่อยากให้ตัวข่อยเอาเจ้าก็มาเด้อพญาหนอม
นี่ข่อยยืนอยู่นี่สิว่าได้ติ
เอาว่าซั่น
ไปอยู่ข้างหลังเนี่ยว่ากันเฮ็ดหยังว่าติ
เอา ปลาดุกหน่อยนะพี่น้องถึงน้ำเรียนรวยๆอยู่ในถ้วยในกะละมัง เดี๋ยวมันคือสิมีแห้ง
อุ้ยผีญาอยู่ในหยุ่งผีญา
เนี่ย
เพี่ย
มันออกว่าได้
อยู่ในหญ้าเบิ่งคักๆเด้อ
บึ้ม
ดีๆ
บึ้มเห็นบ่นี่ก็ทิ้งปลาดุกลงมาแต่สาใจแต่
เอ้ยบางเนี่ยมันค่าอยู่ทั้งๆผีญา
พวกน่ะ แต่สวดๆด้วยฟองสืบแดดพี่น้องเด้อ
แม่มันก็สิเข้าสาเนาะ
เขาสามันแล้วแม่มันบืนไกล
บ่เป็นบืนไปคือหมาเนาะ
มันบืนเป็นอันเด้
บ่อันมันก็คาบลูกไปบ่เป็น
มันบืนไปได้ไกลเด้จำได้ลูกไปบ่ได้คืออันหมา
คือหมา
บืนไปตายน้ำง้างนั่งกลางทาง
งานนั่งยินว่าพี่น้องบืนไปตายน้ำงานนั่ง นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าสุภาษิตเพิ่นว่าบืนไปตายดามหนาเพิ่นว่าบ่หัวบ่โง่ก้นก้าวกลับเพิ่นว่า
ไปตายเอาดำนาดีกว่า
แม่น
อยู่กับตาย
เพื่อไปกระตาย
ไปเสี่ยงดีกว่า
เพื่อฮักกูพอสาทางหน้าพี่น้อง
เทียบพอสา
ไปบืนไปบืนไปพ่อขี้ตมทีมงานเอาไปใส่ประตกหลุมซ้ำติ เอา ไปใส่เสียติว่าติเอาไม่ตัวไปเขาสิบ่บาดค้าขาวบ่ไม่ตัวเตี้ย
นึงในเปียง
เอ้ยคนน่ะเอา
เท่
โอ้เท่ติ บึ้มลงไป โอ้ขวนมันเสียงอีเอ็นปลาห้องมันเสียงหยังล่ะพี่น้อง
เสียงปลาห้อง
เอาอย่าห้องดูเด้อ
เสียงปลาห้อง
ทีมงานที่ว่าคอยไปเจ้าเก็บอยู่นี่เด้อคอยไปเกินบ่สิว่าดิ โอ้ยปลาดุกหน่อยพี่น้องเอ้ยอากลากอยู่งานหน้าพี่น้องเอ้ย
ห้องนี่ห้องเขาเคยมาหลากกิริตเด้อ
แม่น
หลายปีได้มีตู้บริการตาลหลาก
หลากกิริต
เอาซะเกินมาเนี่ย
ในคนละถ้วย
อันนี้ตัวหนึงไหมมันนอนไอเลียดอยู่มันคือหวกแต่เอาเหล้าไปน้ำแม่น่ะเอามาทีมกายซ้ำพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้อง
คนนี้ประตูท่านเนี่ยหมดอยู่พี่ ปุ่น
โอ้ยขอโทษ
อุ้ยปุ่นเต็มอยู่ยา
แหวกมาทางนี้อีก
นี่เด้
หญ้าหกมันเลยบ่เห็นเพียบอะเด้แท้ๆ
ปุ่น เอา
หญ้าหก
ถ้าเขาเห็นมันหนึ่งพอดอกพี่เดนอนเอเลดอาลาดนี่ดิปลาเค็ง
เอาเนี่ยตาดีแต่ตากล้องก็ได้
นั่นตัวหนึ่งหัวซุปจุลูอยู่เงาเห็นไหมตู้
ปุ่น
นั่น
ปุ่นปุ่น
มันโดดมาหาเจ้าแล้วเอาข่อยไปน้ำเนี้ยมันว่า
ใส่น้ำก็มีแห้ง
พอมีแห้ง
ไปลงสา
เอาสั่นลงไป
สิไปเอาใบตองไป
ผู้หนึ่งเสียลงสาผู้หนึ่งจะไปตองแล้วพี่น้องเลย
เอา
พี่นี่เออนั่น เอาปล่อยน้ำกินน้ำครับพี่น้องปุ่นฟองใส่ถุงใส่ท้าจะไปใส่ถุงผาด้วยยางไป ปฏิยางไปปฏิ
ไปลงสามาปุ๋ยเด้อ จะลงสาไปยินหอมเด้อ
เป็นยังไม่ถือว่าได้กินทีโอ้น้ำมาบกไง เจ้าก็รัก
น้ำแล้วมาบกจะเทียม
เจ้าก็รักก็ทอดูลงไปลงสาเจ้าเลยไป
เอาใจถิ่มลงหัน
โอ้ปุ่นปุ่น
โอ้ยหมดบ่เปลี่ยนจังหวะมันตู้นั่นดินั่นแม่มีตู้ไหม นี่
ใส่กระเพาะ
เห็นบ่
เห็นอยู่
เห็นก็เอาตัว เอา
บ่มีกบเนาะ
กบมันท่านได้นั่นไหมตู้
มันหกมันบ่ท่านเห็นได้กบ
แม่น
เกียไปเนาะเกียของ เฮ้ยเขาห้องนี่เนาะนี่แต่พวกนี้ไง
จังซี่ล่ะคันแรงกับฝนมาหลามันก็ได้จังซี่ล่ะ
ฝนมากๆตายซ้ำ
ฝนบ่มาบ่ได้เด้
แต่เก้าเป็นซั่นแหละไม่ตู้ มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยแฟนคลับสู่หมองสุบอนครับมื้อนี้ พาทีมงานครับเอาปลาจนมุมครับพี่น้องหรือว่าเอาฟีดจนมุมครับผมมีหมองไปครับพี่น้องหรือว่าปลาขอนปลาขอนภาษาอีสานบ้านเฮา เอิ้นได้ทุกรูปแบบครับพี่น้อง พูนบู๊ยแม่น้องไผเราเหลียวหลอกแรกหลอกแรกหลอกแรกเด้อ น้องไอ้พ่องูบ่สิย่านปลาเขาแล้วมูลบ่สิบูไปสิเหี่ยวเขาโฟงเป็นดอกได้ล่ะ
ตัวสิฮอดยามฝนก็สิตัวใหญ่
ขุดนี่แหละ
โอ้นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ มาเบิ่งมาปุ๋ย
ปาด
มันตักพี่ตัก
ว่าน่ะ
พี่น้องเบิ่ง
โอ
พี่น้อง้ เออ
หาว่าถ้าพี่คนไม่เห็นคือปลาแดกเลยเอาเกียร์มาใส่ทำไม โอ้ยหัวสองศพเลยพี่น้องเอา
ไปปล่อยน้ำพี่น้องตัวน้อยๆนี่ ให้ไปปล่อย
หมกใส่ใบตองสาดหมกน้ำปล่อยน้ำพี่น้องไอ้ตัวเมตู้ท่านในย่อมพุ่นน่ะไม่ต้องหัวฝันครับก็เขาลุมอุ้มลุมอุ้มอยู่กลางงานหน้าพี่น้องเอ้ย เรามันเราเปิดไปแล้วเราก็พอ
ย่างไปบ่ได้ก็
เอาพ่อซี่มาเตี๋ยคือตักกันฟ้องออกแล้ว เอ้ยอ่อนซ่อนเนาะเจ้าป่ามาแต่ใส่เนาะ
คันมันใหญ่นี่เนาะ คันมันใหญ่นี่อันนี้บ่มืด
แต่เก่ามันใหญ่กับตัวนี้ใหญ่ขึ้นกว่านี้อยู่ให้มันใหญ่
พี่น้อง ตัวน้อยๆอยู่
ที่นี่ปลาดุกแท้
เดี๋ยวไปปล่อยพี่น้องมันบ่ได้กินดอกพี่น้องนี่
ปลาดุก
ใช้จะได้มา
ตัวน้อยนี่ มันสิไปปล่อยมันสิตาย
เอากันนะบ่อนยาหาอยู่พี่น้องนี่ นี่ก็จังไปล้างให้พี่น้องเมื่ออีกรอบสองครับพี่น้องแล้วทีมงานท่านได้ขึ้นมาหมดครับเมตู้พุ่น โอ้ยเป็นห่วงลาบพี่น้องแบกวี่บากขาขาวเล่าพี่น้องเอ้ย
คนบ่เนี่ย คนบ่หลาย
ปลาดุกน้อย
มาขึ้นมา
ไปละป้องไปอ่ะ
มาหู้เดียวกันก็ได้ฮึมาคนละหู้ก็ได้ป้าเขามันยังได้หลายหลายปอง
บ่ไปป้องเดียวกันมันจังสิบ่ได้หกมันจังสิบ่ได้มุนหลายหมอง
พี่ เอา
จะได้เดี๋ยวไปฟองไม้ ฟองไม้ได้นั่น
เห็นไหม ที่บูดกับส่งไหมพี่น้อง
นะ
เออ
คน
ไปเกียร์ป่ะเนี่ย
จังหวะบอกเขาซิมอยู่
จางไม่ใช่
เอาเทียใส่นี่ให้เบิ่งกันนะแม่น้องไฟ
เทใส่อัน
เทียใส่ถุง
จังเอาน้ำไหม
แม่น กะเทเราเนี่ยให้เราตีแตะปากถุงเอง ลงไปพี่น้องโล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 
ว้าว พี่น้อง
น้อย
พูดอ่ะ เดี๋ยวสิให้พี่น้อง
เอาตีของกวงพี่น้องยังสิเห็น คุณ พวกน่ะแม่ มีแต่ปลาดุกกับปลาฉิงพี่น้องปลาคอนั่นก็บ่แจ่มเพิ่นว่า
ใหญ่เนาะปลาดุกมันทันได้ใหญ่
ไปเทมาอยู่นี่
เนาะพอดีแล้ว
พี่น้องเบิ่ง
พอดีเทไปเทมาเขาก็เกียร์มาวัดใส่ปลาแดกซะ
มันบ่ตายมาง่ายดอก
ไปเรียกปลาดุกตัวน้อยๆออกพี่น้อง
ปล่อย
ติดถุงอยู่ก็มี พี่น้อง
ไข่เนี่ย
เอามาคนละหน้ากับยาจิตติของยาจิตแล้วก็ว่าอยู่หน้าเล่ามันออกลูกเป็นโต
ปลาดุกอันปลาหยังมันก็ออกเป็นไข่ก็มี
ถามว่าปลา ดุกมันออกอยู่เป็น
โตได้ อ๋อก็ว่า
งูนั่นออกลูกเป็นตัวเด้บ่ออกเป็นไข่เด้งูป่า
ลัง
ออกเป็นโต
แม่น
ปลา
หมนออก
ไปยามปลาบ่
พยายามใส่อะ
คุณเย่ปล่อยน้ำไว้
ห้วยไปคันน่ะ
ปล่อยน้ำออกจากเขาดอ
เตี้ย ไป
แต่สิมีบ่มีแต่ละ
เอากระซ้างก็ถ้าได้ไปบ่มีก็มีในห้องท้องมาตัวนี้
ปล่อยแต่มื้อเช้านี่
พุ่นพี่น้องเอ้ย
เต็มผดังอันใหญ่
ไปเรียก ว่าปล่อยจังหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
ไปปล่อยเอาตัวน้อยๆนั้นไปปล่อย
ตัวไหนปล่อย
ตัวใหญ่หามันใหญ่ให้ก็ไปแต่กินอีกหารุ่น นะพี่น้องมาเนี่ยขึ้นมาหัวหน้าแม่น้องไผครับว่าสิไปยามปลา โอ้ยเพิ่นกำลังเกี่ยวเขาดอพี่น้องเอ้ยวุ่นๆในทางพุ่น เขาดอครับกำลังติด เลี้ยงพี่น้อง
กำลังปรุงน้ำ
ทวน
โอ้ปล่อยน้ำ
โอ้กำลังปรุงตรงน้ำพันทางหนึ่ง โอ้มันกำลังเกี่ยวพี่น้องวุ่นวุ่นอยู่
โอ้ยมักต้นอันนี้ที่คู่นี่เนาะ
เนาะ
จ้านี่เนาะ
ติดเรา
ไปซื้อมาปลูกยกคุณ
แตกความบุญแตกห่อความ
ติดเมื่อติดตั้งหากคุณ ปลูกต้นนี้มันจังดีต้นนี้เนาะ
ฮะ เขายังก็ขี้ข้าน
เอาดอ
อ้าว
เขามันขี้ข้านขนาดมันนอน
โอ้
มันนอนบนหลุม
แต่พอเราว่าคนคือมันเนี่ยแม่ติ เอาหันคนมันก็มาจับมันลุกขึ้นเสียที
เอาดอกหญ้าในเพียงบาปุ๋ย
อิหยังก่อน
นี่รถปลูก
หญ้า
มันอยู่เทิงน้ำ
มันอยู่ทั้งน้ำมันนะ
ใส่
มันอยู่ทั้งผาไหมเอ้าพองเป็นตายเฮีย
โอ้โห ก็บ่ซั่นแล้ว เอามันหลุมอีหยังเนี่ย
ปลาบืน
ปลาบืนปลาบืนได้เลย
เจ้าว่าแปลน
ปลา
ปลาบืนอ๋อใส่หลุมไหน
เจ้าว่าแปลนคือบ่เฮ็ดหลุมไว้พุ่นน่ะบืดไปฮอดพุ่น
โทษโทษ ปลาบืน
อืม
ปลามีอยู่มีอยู่
มีบ่
พุ่นน่ะ
ใส่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะโผล่ลงมา
ว่า
บักข้าวไปแต่พี่เนี่ย
โผล่ลงมา
พี่แม่อยู่พี่เต็มอยู่
โผล่ลงมา
อ๋อใช่ไหม
ใส่ถุงนี่ล่ะ อันนี้มันมีอันนั่นนำ ไม่หยัง
เสียงหยัง
โอ้ยเสียงห่วงคุ
เด้ มันเสียงปลาอยู่ใต้
ไม่หยังปลาคอบ่นี่หรือปลาดุก
บ่มี
โอเค
สั่ง
อ๋อเบิ่งพี่น้อง
โอ้โยอยู่พี่น้อง
มันขี้เงี้ยให้แม่นปลา
ไม่ยังไม่ยังไม่หันโอ้โยเบิ่ง
ยังไม่รู้
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องยังโอ้โยอยู่หั่น
บ่ฮู้ หลายสั่นอยู่ตอนนี้
แล้วก็ผูกดี
แล้วย่านปลากอใหญ่ออก
โอ้
โอ้
นี่บ่
มีอยู่ปลาสลิด
นี่ปลาสลิด
ปลาหยัง
สลิดกับเขียงเงี้ยไปพี่
อ๋อ
อ๋อ
น้องขึ้นไปเบิ่งพุ่น
เนี่ย
เพีย
โอ้ปลาบืนขึ้น
ปลาบืนเอาเนี่ยเสียดายมันบ่ทันเอาดอก
อืม
ท่านเหม็นอยู่
แมงวันจ๋อซื่อๆดอก
พี่น้อง
ใส่
เอาได้ปลาอย่างละปุ๋ย
มาเบิ่งเพียง
มีปลาบ่
หมูแดงได้นั่นไง
มี
ที่มันมี
โอ้พี่น้อง
โอ้ยขี้เงี้ย
ปลาสลิด
ปลาสลิดมาแต่ตั้งได
ปลาสลิด จากเริ่มกันทีแล้ว
จ้ะ
ไม่ยังล่ะ บ่ได้ปล่อยปลาสลิด
นั่น
ปลาจะปลาสลิดอ้อยต้อย
นี่ล่ะมันสิบ่ยังหยัง
นั่น
ปลาสลิดนี่กินเด้
มันมีปลาสลิดแม่น
เอามาเก็บใส่
กิน
ปลาน้อยบ่ยังเด้
รถเปียงเก็บใส่อันนั้นไหมใส่ขู่อันนั้นเฮาไหม
มันลงมาจากไส
จากละเด้
จักแล้ว นั่นน่ะ
เขาสาหมดแล้วปานนี้
สลิดบ่นี่
สลิดใหญ่แล้วนั่น
ตัวนั้นบืนได้อพี่น้องนะนอนอาปากนะ
ไปเฮาไปเจ็บปุ่นไปของมองเฮาพุ่นไป
เก็บใส่
เด้
ไป ต่างสาเฮา
เทใส่ใส่อะ
เก็บพี่น้อง
เทียใส่หั่น
เก็บ
เราบอกว่าเทใส่ขี้ดินสิว่าเด้ว่าหั่น
ปลา สลิดมาแต่ทางไหนบุพี่น้องบ่ได้ปล่อยเด้นี่
เท่เลยค่ะ
นี่แหละคันมีปลานี่กินเมิดปลาน้อย
มันมาน้ำ
แสดงมาลงมาแต่สาพญากาบ่เพราะว่าน้ำมันลงมาจาก
อัน ปากน้อยๆมันคือกินได้วะ
ตัวบ่ใหญ่แต่ว่ากินหมูดีเนาะ
ฮึปุ่นเสียงปลาพี่น้องสดจบๆอยู่
เป็นจั่งใด
<laughs>
คือคนล่ะปากจอมออมกินงัวมันเป็นตัวกันยังว่าเลยติ
กินข้าวหมดเป็นเหล้า
ปุ่นแล้ว
มื้อนั้นแม่น้องปล่อยอัน
เอ้ยพี่น้อง กินจังไดกระดอกกระเดีย
ข้าวเดียวได้ปลาเข็งคุหนึ่ง
ข้าวเดียว
ข้าวเดียว
เอ้าข้อยก็สิไปปล่อยของข้อยคือกันล่ะซั่น
ข่อยก็สิปล่อยของข่อยคือกัน
ของแม่น้องไฟว่ามันปลาหลายบ่มีปลาเด้อพี่น้อง
ถ้าลุ้นกันพี่น้องของแม่มันสิ
มันลงยามมื้อแลงดอกคือ
เดี๋ยวเฮาจังขันเบิ่ง
มีอยู่ดอก มันบ่ทันลงซื่อๆของยาน่ะ
แม่น มันล่มๆมันก็สิลงคัก
แม่น
ปลาอยู่ทางหน้าบ่อนน้ำหยาบอยู่
มันบ่ลงผุนมันเบิ่นเข้าสาผุนมันถือกินสาอยู่ผุน
เอาละ
พี่น้อง
เว้าแล้วอันยามสิเมียขอขี้ตมให้เด้อ
เอาโลด
มาแป้งก็ว่าตะลือสาให้ยัง
เจ้าหลายปานใดติ
ยาก็สิเอาขี้ตมอยู่เนี่ย
ดีตัว ลือสาดีตัว
เอาขี้ตม
มันดี
สิ
อยู่พี่น้อง
ไปใส่
ไปอัน
ปลา
ใส่ปลาอยู่
เอาฝากพี่ฝากน้องซะบัดนี้ถือว่ามันแล้วพี่น้องเทิงปลาข่อนเทิงมายามปลาได้ตื้มกันมานำหม่องละตัวสองตัวไปพองปลาเบือน
หมันพี่น้อง
ปลาบืนพี่น้อง
พุ่นอ้าปากคอบ่อยู่พี่น้องก็นี่ล่ะเอิ้นว่าปลาหมอแท้พี่น้องอ้าปากนั่น
เนี่ย
ปลาหมอจังได๋ปลาช่อน
ที่ปลาช่อนที่
นี่ปลาช่อน
โอ้ยบ่ผิดก็ว่าจังซั่น
ปลาลูกคอก
นี่ยังปลาหมอนี่ปลาหมอ
ที่
พี่น้องวันนี้ไปเฮ็ดกินน้ำกันเด้อพี่น้อง
ปลาหมอปลาเข็ง
นะ
หมกปลาจ้ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ
ขอบคุณคือกันนะจ้ะมายามปลาน้ำกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยยาตู่มาบ่ทัน
โอ้คุณ
หุ่นได้ยังคนโม
สำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องและร่ำรวยสุขสุขคนครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เห็นได้กินน้ำเบิ่งกันอีกรอบนึงครับพี่น้องพี่โอ้กินบ่หมดดอกพี่น้องเครื่องคุ
บาเบือนพี่น้อง